สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นี่มารีวิวของฝากจากน้องตักน้องตักตักกี้จากประเทศอังกฤษ สั่งมาจากภูเก็ตเนาะ
แม่นครับ
นี่
ปูจั๊กจั่นก็ต้องมาจากโซนอันดามัน
ตัวนันดามันตัวนี่มารีวิวน้องตักว่าให้อายวิทย์ กินให้เบิ่งเป็นตาแสบเป็นตาแสบแน่
นะ
อืมนี่
ผมจะยำเปลือกละเอียดเลย
นี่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  นี่นี่อันนี้ใส่ไงโอ้ยเดี๋ยวกะส่งมาให้ หลายเติบอยู่ ไปอีกสามกล่อง เพราะว่า ยังโตสดว่าท่านได้เปิด นี่ตัวนี้ใส่ไงเดี๋ยวสิทำการหนึ่ง นี่ น้องตักเปิดร้านใหม่อยู่อังกฤษ ก็เลยให้เป็นของขวัญพี่เจย
อืม
ให้กินแสบๆก็ขอให้ปังๆเด้อน้องเปิด
มีกุ้งขาว
เปิดร้านใหม่อาหารไทย โอ้ยฝนกระตกหนวกหูแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง
มีกุ้งขาวลาวัยแล้วก็ปูจั๊กจั่น
อืมนี่ปูจั๊กจั่นอันนี้เด้
อันนี้ก็กุ้งขาวคือกันครับแต่ว่าไซส์ใหญ่
บ่โอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้องเออเออ ผักเลย
กุ้งขาวลาวัย
นะ เอาหนึ่งบัดนี้สุกสุกเบิดและแหละบัดทีนี้เวลาสิ
อุ่น
สิกินก็เอามาอุ่นมาหนึ่ง
เอา
กะ
แถม
อุ้ยแถมเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
แซ่บครับน้ำจิ้มซีฟู้ดผมก็แซ่บว่าแพ้แจ่วบอง
<laughs>
ที่ดี
แซ่บแล้วก็อ้ายผงนัวปานนี้เนาะ
อืม
เอาหนึ่งหนึ่งอุ่นอุ่นบัดนี้สิได้กินสิได้แจก ก่อนก่อนที่สิสัน อร่อย โอ้ยเอา อุ้ยอย่าแม่นยากมากเนาะ เอา
โอ้ย
อีหยังอะฮ้อนคือบ่ฮ้อน
เออ เอาไปไหวใช่ไหม
เอาไป <laughs> มีการใส่เอาไว้ข้างในอีก
เออใส่กันโอ้โหสวยก็พอขับรถสไลด์เนาะ
เนาะจังซี่แหละเนาะจังบ่ยาก นี่แล้วแล้วครับพี่น้องมา เตรียมแล้วเรียบร้อย ปาดมา ลุย สวัสดีค่ะพี่น้องมา เห็นหน้าแล้วเนี่ยลุยมาลุยเลย
สวัสดีครับ
ลุยเอาแกะจังไหนกินให้เป็นตาแสบเด้อ
นะ
นี่หยัง
กระปู
นี่คือปูจั๊กจั่นครับพี่น้อง นี่ สิอยู่แถบทะเลอันดามันครับ
นี่แหละอยู่แถบทะเลบ้านหัวหน้าเลยมือนี่
ฝั่ง ฝั่งอันดามัน
อืมเนี่ยก็มีสำ
จากบ่หูแกะเบิ่งก่อนเขา
มันเป็นมันพี่น้องส่วนมากสิสิเป็นมันอยู่กระดอง
เขาเอากระสอนขวดเอา อืม โอ้ยผมสุด
อืมเนื้อเนื้อลายอยู่
แกะตรงหลีค่ะ
นี่แบบนี้
อาถาอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าน้องตัก อืม มันได้กินง่ายดอกมันเจ้าแกะกับปูเขาอีกินอันนี้เอง อืม อืม
อุ้ยเนื้อแน่นมาก
เอาถือๆก็แป๊บนึง
อืมหวาน หวานหวาน
นะ
หวาน
โดน
เนื้อเยอะเนื้อแน่นเลย อร่อยมาก
นะอุ้ยมันไกลๆเบิ้ง
อ่า เนื้อแน่นมาก
ปาด
ว้าว
ลุยเลย แกแบบไหน ปาด
นี่มา
แกได้ยัง
ผมเห็นบอมันเห็นบอ
อืมของใส่เวลาเติบตัวนี้
เขาแค่แบบไหนเนี่ย
เอากระชอนนั่นเด้
มันได้กินอยู่พี่น้อง
เอา น้ำขามันมีเนื้อบ่เนี่ย
มีเหรอเนาะเนื้อหวานคืออย่างนี้
อู้ยนี่อยู่น้ำมันนี่มันเนาะอยู่น้ำกระดอง
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง หนึ่ง
นี่ดี
สองสาม บับ
โอ้ แต่พ่อตะหลวยเราว่ายามาให้เด้อแกบ่ปิดแล้ว
ว้าว เอาเนื้อ
นะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม อืม บ่อิ่มบอกเด้อพี่เจ้ยค่ะอืม
โอ้ย
นะ
น้ำของหวาน น้ำในกระดอง
อะไรบ่
อร่อยมากครับ
กินจะได้นอนนี่เนาะ น้ำเหนือมัน อืม บางนิด
แค่มันเนื้อกะเละเนาะ
นะ ปากบิดปากเบี้ยว อืม
มีปัวกะ
นี่พี่น้อง
ข้าวสวยมีบ่
น้ำในกระดองนี่
ร้อน
นี่ ขึ้นคือบ่เอาเขา
อืมหวานมาก
ต้องกินเขานำ กินกับเขาเด้ อยากกินเขากินกับซื่อๆสิเป็นขี้กระตือ รู้ใช่ปะ อืม
กินปูก็กินแบบนี้แหละพี่น้อง
อยากยากแน่อยู่เนาะมันก็อันนี้ต้องใส่เวลาของใส่เวลา
นะ โอ้ยแป้ง เอาสิล่ะ
มันเป็นอันนี้แล้วเป็นสไตล์
อืม
หน่อยกว่านะ แสบเด้ เป็นเห็นน้ำมันปูให้เขาสวยบ่เพิ่นนะ ร้อนๆเอาเลย ไปทางนี้ก็ได้หรอกอืม อืม
ๆอู้ตัวนี้
อืมแดงเนาะ
จักจั่น
มันน้ำมันผสมไข่บ่
แม่นครับ
เออน่ะ เอาเขาคลุกน้ำกระดองเลย
ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วแหละ
หกโมงเสร็จหกโมงกว่า ฝนก็ตกมาเป็นระยะระยะ อืม
เนื้อหวานเนาะ ก็อยู่หมองอ่า สะพานสารสินเพิ่นก็นึ่งขายอยู่เด้อพี่น้อง
นะ
ครับหมองก่อนถ้าสิเข้าภูเก็ตนี่ก็เห็นเลยแหละ ซึ่งหลายๆนั่นกับป้าย ปูจั๊กจั่นนึ่ง
อืม
เขาจะได
เยอะแยะเลย
มัน
นะ
มันแน่
ก่อนสิข้ามสะพานเข้าไปในตัวจังหวัด
ไอ้โตมันแห้ง
นี่เลยนี่
บ่
ตัวมันแห้งอยู่ไส
เจ้าของกินเบิดหยัง
กินแล้วก็เอาเนื้อให้เธอนั่นว่ะก็สิบ่ให้ซิมนำแหน่ติ
กินกินซะกินกับเขาวกินเลยลูก
ให้ซิมนำแหน่ อุ๊ย ป๊าดโธ่
จานนี่เนาะบ่นี่จักไข่จักมัน คือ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 ไข่เห็นไหม ไข่ไข่เงาะ
ใส่
อืมแดงแดง
ไข่อันแดงๆน่ะไข่
บ่
อย่าบอกนะว่าบ่ได้มีสุดโ
บ่มีทุกตัว
นะ
ครับ
อืมคือจับแม่นเลย
ก็ตัวเมียตัวผู้เด้เนาะ
โอ้
อืม
เออนั่นแหละ
แกะจะได้
นี่นี่นี่เอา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 ตัวนี้
บ่
นี่เอาตัวนี้ตั้งไง ตัวนี้เอาไว้ก่อน
อืม
เนื้ออยู่ขาเต็มเลยดิ
น่าจะค่อยคิดทีหลังเหมือน
ครับยังค่อยกินทีหลัง เอามานี่สิแกะให้
โอ้ยแกะปากบิดปากเบี้ยวเลยค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย แกะไปกุ้งค่อย เขาต้องแกะก่อนบ่บ่แม่นติ
แม่นเขาต้องแกะก่อนครับถ้ากัดเลยมันกัดบ่ได้มันคากระดอง
เวลา บ่ค่ะสิแม่นกินทำคลิปแหมเห็นเคยได้เบิ่งคลิปเขากินบ่บ่ทันเคยเห็น
บ่
บ่ทันเคยเบิ่งนะก็
ปูจั๊กจั่นมีคนทำคลิปยังบ่แล้ว
มีอยู่ดอกแต่เขาอาจจะแกะไว้ แกะออกจากกระดองแล้วแหม
อืม อาจสิเป็นเช่นนั้นจะเป็นไปได้ ลุ้นกันว่าตัวนี้สิมีมันบ่สิมีไข่บ่
ตัวนี้เนื้อหลาย
แบบ อืม จำนะ
นี่ อุ้ยไข่
มีตูโต้
ไข่อู้เนื้อแน่นขนาดเลยพี่น้อง
ไกลๆเลยก็ได้
นี่ครับ สุดยอดมาก หุ่นไข่แดงจึงครึงเลย
เอามาเอามามาลงมา
นี่น้ำมันนี่ทางหวานนี่
อืมอืมมามาน้ำได้
นี่เขาสดให้สดทั้งนี้
มา
ครับ
เขาใส่จะสีบ่
นี่เอาเด้อ หวานปะ
อืม
ตามจริงเขาก็ใส่น้ำจิ้มหรอกมันเสียรสชาติ
น่ะ
ครับ
มันเป็นกินกับปูเลย
แม่น กินเป็นบ่
อืมเดี๋ยวกวน เออ นี่สิกินเลยกินเลยบ่ กินเลยบ่กินบ่
มันบ่กินก็ถือไปหั่นก็ได้
กินบ่กินบ่
บ่บ่ต้องจิ้มบ่บ่ต้องใส่น้ำจิ้ม
น่ะ อืม อ่ะ ใส่น้ำจิ้มบ่
บ่ใส่
อร่อย
เป็นจั่งใด
แบบนี้
พี่น้อง
มันเต็มมันนี่เลยเนาะ นี่อยู่ทางท้องมันอยู่ทางอันนี้มัน
เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
เห็น
อืมอืม มันบินตามมาเหรอ
บับ
ไปพุงบินต่ำ ไก่นะ
แม่น
ไก่มันเป็นพุงบินต่ำพุงบินต่ำน่ะแมงวัน แต่มันบินสูงเติบ
โอ้ย ขี่ไปซื้อจะข้าวเปียงเฮาแม่มื้ออื่นแม่
อืม อยู่ไสล่ะ
อยู่ภูเก็ต
ไป
อ่ะอันนี้เอา
นะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ค่ะ อยากใส่น้ำจิ้มนะ อืม
เป็นจั่งใด ไอ้ไข่แดงๆน่ะมันแซ่บ
สุดยอด ครั้งแรก
นี่
ครั้งแรกในชีวิต
แดงๆนี่ครับ
กลางๆนี่โอ้เป็น
กิน แบบ มันมาไปกันนะ โอ้ยแซ่บ
อืม
ที่มีกุ้งพี่ดอก แมวที่ห้องบ่แม่นแมวสาวเจ้ยเด้อค่ะเด้อแมวจากทางอื่น คุณแม่คุณแม่โอ้ยแมวก็แอวกินเลยใช่ไหม
<laughs>
แบบ
มันคือข่วงหลายตัว
อืม ไม่จะแกะ แกะ แกะยังไงจะไม่เสือออกตับ
เสียขาออกก่อน
เออ
ตึกเกียร์ขาเหมือนยัง
นี่ดิ
เนี่ยก็บอกว่าเกียร์ขาเหมือนก่อน
ขาหน่อยน้ำนะ เดี๋ยวเจาะก่อน จะได้ ใส่จังสี จังสีกินของทะเลเนี่ยมันอาจจะกินบ่สุภาพแน่เนาะค่ะพี่น้องมันต้อง ใส่มือใส่ นอกจากว่า กินในภัตตาคารเขาเฮ็ดแบบให้ บองละ ตามที่เขาถ่ายคลิปดอก บองละค่ำแหม
อืม
ถ้วยน้อยๆเพิ่นเฮ็ดนั่น ค่ำน้อยๆเลยสิอิ่มเอา
เอา
มา ขอบคุณค่ะ ไข่บ่
เอามา
เออบ่ตัวนี้บ่ เขาเอิ้นตัวผู้หรือตัวแม่บ่คะไข่อาจจะนี่ นี่มันบ่
เอามากินบ่ได้ดอกเธอนั่น
เป็นหยัง
มันแซ่บ อืม
เป็นจั่งใด
หวาน
ว่า
เธอกินบ่ได้ดอกเนี้ยมันมันแซ่บโพด
เออมันก็เป็นกินกับปูคือกัน
เอาซั่นเขาสิเอิ้นปูติ
ว้า กินยาก เดี๋ยวสิจงโจ๊กกินฮะพี่น้องอาจจะกินอ่างบ่โดนเด้อค่ะเด้อ เพราะมันต้องใส่เวลาเนาะ มันบ่แม่น คือจังเพิ่นกินโซ่แหมกินอันนี้แหม กินเป็นตาแซ่บนะ อันนี้มันต้องแง่ต้องอันนี้ เดี๋ยว เอาโตก่อน กินแบบ <laughs> โยกโยกกินก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณน้องตักน้องตักตักกี้จากอังกฤษเนาะค่ะเนาะที่
อืม จากประเทศอังกฤษครับ
จากประเทศอังกฤษเพิ่นเปิดร้านใหม่เพิ่นก็ สั่ง F มาจากเอ่อภูเก็ต มาให้พี่เจยเพิ่นว่า ให้น้องกายให้บาวิดรีวิวกินให้แซ่บๆเลยเด้อเพิ่นเลยว่าจังซี่ก็ขอบคุณหลายๆขอให้ปังๆในธุรกิจ
ร้านอาหารไทย
เฮงๆแม่นอยู่
ที่อังกฤษเมืองใดบ่ทันได้รู้ครับ
บ่น้องเขาว่าบ่บ่เป็นหยังก็ขายดีอยู่อาหารไทยขายดีเพราะว่าคนไทยมัก
นะ
มักกินแล้วก็คนต่างประเทศเพิ่นก็มักกินเอ้าสรุปแล้วแซ่บเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
แซ่บมากหวาน
เดี๋ยวสาวเจ้ยสิขอจุกโจ๊กกินอีหลีลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มัน <laughs> ต้องโจ๊กอีหลี
<laughs> ว่าเสียงสดไหมอ้าว ไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ลอยไทย
อืม